เรื่องหอยกันใช่ไหม
ก็เรื่องอามปาดหอยนี่แหละ
<laughs> มันมีสาระตรงไหน
โอ้
เรื่องหอยหอยใช่ไหม
ทำไมเขาต้องตัดตูดหอย
มันจะได้จุ๊บง่าย <laughs> กินง่าย
มันก็ใส่เขามืออ่านตัว
ถ้าคน
ไม่ใช่
อืม
มันจะมีที่ระบาย
แล้วมา
ถ้าเราไม่ตัดตูดมันจะจูบไม่ออก
ถูกต้อง มันยังไง
เอกวิทย์อธิบายสิพี่อา
เอกวิทย์
พี่เอกวิทย์อธิบาย
อ๋อ
จะบาทละ
ทำไง
9 บาท
เอกจ้า น้องๆเด็ก10 บาท
อืม
9 บาท10 บาทกับเอกก็ได้
ให้10 บาทไปเลย
9 บาทบอแมนบอก
9 หูผู้เฒ่า
9 บาท
นี่ฮะ ถูกแป๊บเดียวเอง แต่ก่อนน่ะไอ้ขูดหูกระต่ายน่ะ ลูกหนึ่งถ้าอามอย่างเร็วตกลูกประมาณ ลูกละประมาณ3 นาที
โอ้
ประมาณ3 ถึง 4 นาทีแหละเพราะว่ามันขูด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 อ้อมนะ
เราอายุเยอะขึ้นแล้วมันทานไม่ได้ขูดไม่ได้หรอก
มันใช้มือขูดขูดขูดนั่งหูกระต่ายนี่ขูดเครื่องมันก็แป๊บเดียว3 ลูก
ตายแกบนแกก็ไป
อืม ไปไหนเราอยากไปหาอะไรไอ้
ไม่พี่ว่าไม่เอาเล่นนะ
อืม
แกพูดนิดๆหน่อยๆแกก็ไปแล้ว
อืม <laughs> ไม่เข้ากล้องด้วยกันนานๆหน่อย
แต่ลมเล่านะ
ใช่ไหม ปกติ แต่มันเยอะอย่างนี้นี่ทำอย่างนี้นี่ก็จะได้กินนี่เห็นคุณค่าขึ้นมาทันทีเลย
แกงหอยเป็นยังที่ยากอีดีเลย
ยากแต่เวลากินนี่คนชอบชอบนะชอบจุ๊บ ปากต้องได้ดูด
จานอร่อยก็ค่อยเขาอยู่ดอกกันไปแคะหอยตัวนี้แล้ว
โอ้ ย
มาลาบขายนะ
โอ้อันนั้นใช่อยู่ครับแต่ส่วนมากคนเขาไม่แคร์เขาจะทุบเอา ทุบแล้วเขาก็มาตัด
สมบัติอ่ะ
ไอเอา ขี้มันออก
อะไรตัวนั้นจักบาท85 95
พี่น้องครับเนี่ยครับทำเสด็จกินบ่ง่ายนะครับ <laughs> ตัดดากหอยครับ หอยหน้าหอยจูบครับ
ต้องเอาครีมหนีบหนีบเอาข้างมันออก
โอ้
จังว่า
ดีบ่ดีสิซับลำมือเจ้าของเลยครับเนี่ย มันจะได้เป็นก้อยเลือดหอยนะครับ
ตัดดากแล้วครับ
เออ
ที่นี่น้ำมันเขาตัดดากมันยังน้ำนะ
แม่นอยู่เอาครีมน่ะหนีบหนีบหนีบเอาข้าวเดียวตัดก้นมันน่ะ
แม่นคันว่ามีไอ้ขีบแตงกกใหม่นะสิเร็วอยู่
เอาครีมมัดลวด เอา
หรือขีบไอ้ของ
จะใส่ครีมเอาได้หนีบเอา
ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาไอ้ขีบหมากปาดหมากนะครับ
อ๋อ
มันก็สิเร็วอยู่นะ
แต่ห้องมันก็เป็นสูตรโบราณเนาะ
ต้องใช้สมาธิอย่างหลายครับบ่ซั้นนี่สับมือเจ้าของอีหลีครับ สติสตังค์ต้องอยู่กับเนื้อกับตัวครับคันคิดฮอดผู้แซ่ผู้สาวนี่ไปเลยครับ
ระมัดระวังนะ
ครับแม่น ต้องกะองศาเอียงหอยอีกครับ
เดี๋ยวจะสั่งไอ้อันนั้นใหม่อยู่
อือ
ไอ้ แท่นไอ้อันนี้ ตั้งกล้อง
อืม
มันจะได้ ถ่ายคลิปมันจะได้อันตัวสามขานะ
ครับ หือ
เน่าอยู่
ไม่แน่ใจ ไม่ครับ
เป็นยังดอก
<laughs> มันก็ต้องเบิ่งครับย้านถูกตัวเน่าครับ เราต้อง
เน่ายากอยู่หอยพวกนี้
เราต้องแบบมีประสาทสัมผัสทั้งห้าทั้งหกให้ดีครับ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับเลยว่าคน เอาทุกวันนี้หอยเป็นราคานะ
ครับซุมื้อนี้เขา
นี่ยังหอยเล็กๆอย่างนี้นี่กิโลละ20
เลี้ยงแล้ว แม่นครับ
แต่ถ้าเป็นหอยใหญ่ที่เอามาแกงวันนั้นน่ะหลายๆวันที่ผ่านมานี่
ใหญ่ขึ้นมานี่ กิโล 60
กิโลละ30
30บ่เออ
แต่ถ้าไปที่ตลาดนี่กิโลละ60
แม่นครับ
ไผสิคิดว่าหอยสิเป็นราคาไผสิคิดว่าจะได้ซื้อหอยกิน
หอย หอยเชอรี่ที่เขาแบบว่า ไอ้ แคะออกมาแล้ว
ก็ยานมันเบื่อตายเนาะ
นะครับแคะออกมาเอามาต้มเอามานี่ก็กิโลละ100เดี๋ยวนี้ครับหอยเชอรี่บ้านเราที่เขาเอามาใส่ตำบักหุ่งเฮ็ดเป็นตำป่านั่นน่ะ
หอยก็ คันบ่หยุดยั้งสารเคมีนะโอ้ย
อืม ดับอีหลีอะครับ
คันบ่ได้เลี้ยงกินเนี่ยบ่ได้กินแล้ว
ซุมื้อนี้เป็นหอยเลี้ยงเกอะแล้วครับ ไผสิคิด
ทุกวันนี้
ปูนาเลี้ยงหนูนาเลี้ยง
หนูก็ยังเลี้ยงหนูก็ยังเลี้ยงกินอ่ะหนูนา
หอย ครับหอยเลี้ยง
โอ้โหต้องมาเรียนแบบธรรมชาติต้องนั่นต้องนี่กบก็ต้องทำเสียงฟ้าร้อง
อืม อืม
เปิดเชื่อมบลูทูธใส่โทรศัพท์ แล้วก็ทำอันนั้นนะ
เนาะ ครับ
เสียงธรรมชาติ เอาแผ่หยามาโปกน่ะนะ
อืม
แล้วก็ติดสปริงเกอร์ทำฝนตกน่ะนะ
แม่นครับเพื่อให้มันผสมพันธุ์ฤดูฝน
กบมันก็คิดว่าเป็น หน้าฝนหน้าฤดูฝนฤดูอะไร
มันก็
คิดอันนี้
สิให้มันผสมพันธุ์กัน
มันก็ผสมพันธุ์กัน โอ้ว่าปัญหาเสือเลยมาตามยุคตามสมัยดีนะสมัยนี้
คือแมงจีซอนคือกันครับทางผมเอิ้นแมงจีซอนทางอื่นเอิ้นแมงหยังแมงจีลอบ่แมงอันนี้ แต่ก่อนเราแบบไปหาขุดเอาไปหาแบบย่ำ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 เอาในไอ้นาที่ว่ามันไปอยู่
แต่ก่อนหากินง่ายเลย
แต่นี่สมัยนี้แบบว่าเปิดเสียงล้อเปิดลำโพงล้อแล้วครับแมงจีซอนเปิดเสียงอิหยัง
ที่ซ่อน
ตัวนั่นแหละครับ ตัวแม่น่ะคือแมงจีซอนตัวแม่ ล้อแล้วก็ เปิด แล้วก็เปิดไฟนำเปิดลำโพงนำให้มันมาหาเราก็จับเอาจับเอาครับ ว่า
มะพร้าวแก่แต่ว่ามันบ่ค่อยหวานมันบ่ค่อยหวานแต่มันก็มันดีแซ่บดี
เก่งแรงครับ มัน ซุมื้อแต่ก่อนไอ้ ผ่าบักพร้าวขายมันหลายเนาะ
อืม
หน่วยละ3 บาท หน่วยใหญ่ใหญ่แหน่ใหญ่อีหลี 5 บาทนะครับ
โอ้ย ไปพอกันซื่อๆ
ซุมื้อนี้หน่วยหนึ่งนี่15 บาท20 บาทแล้ว
อย่างลูกเมื่อกี้นี่40แล้วนะ
ครับ
มาเทศกาล 40 50 แล้วนะ
ถ้าลูกเมื่อกี้นะครับ หายากครับบักพร้าวบ้านเราแพงล่ะ แต่กี้ ใบตองก็ตัดแล้วก็มาม้วนม้วนม้วนขายครับม้วนละ5 บาทนะครับ มัดใหญ่อยู่ ซุมื้อนี้โอ๊ยหน่อยเดียวก็5 บาทแล้ว10 บาทแล้ว นะครับ ก็กาลเวลามันเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ยังว่านะครับค่าเงิน ซุมื้อแต่กี้แต่ก่อนบ่มีหยังกินครับ ยามไอ้เกี่ยวข้าวนาปีแล้วก็ นี่แหล้วครับ เตรียมด้ามหนึ่ง คุหนึ่ง น้ำกินกระปุกหนึ่ง ไปทุ่งนาแล้วครับ ไปหาอันนี้โซกบักหอยครับ นี่แหละหอยนาหอยขมจั่งซี้แหละครับ แลงมาก็พอได้แกงหนึ่งครับ แบ่งกันกับพี่น้องกิน แบบว่าแต่กี้แต่ก่อนเนาะมันยังบ่ทันมีหยังหลายนะครับ ไปหาใส่มองล่ะครับ ใส่มองใส่เบ็ดพู้นแหล้ว เหยื่อลูกกะปูแหน่ เหยื่อแมงจีซอนแหน่ เหยื่อไอ้จิโปมแหน่ครับ จิโปมไอ้จีซอน ไอ้อันนั้น จิ้งหรีดนั่นนะ จิ้งหรีดครับ ซื้อไปลองใส่เบิ่ง โอ้ แต่กี้ในหนองในห้วย ปลากินดีอยู่ครับ ปลาข่อครับ แลงแลงมาก็ไปใส่มองอยู่ในหนองอยู่นา ม่วนม่วนอีหลีครับ ได้ปลาขาวมาจี่กิน ครับ ซุมื้อนี้มีแต่ซื้อกินแหล้วครับซุมื้อนี้ <laughs> ยังว่าครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนครับ เราใหญ่ขึ้นเราก็มีหน้างานอื่นครับผมบัดนี้ ก็เลยวิถีชีวิตเราก็เลยว่ายังอยู่ในความทรงจำครับเขาว่า
เอาน้ำแข็ง
นะครับ ดมเบิ่งครับเมื่อกี้ย้านมันเน่าครับ ถ้ารู้ว่ามันสิเน่านี่ก็
จ้าลูก
น้ำแข็ง20
บ่หารเอาครับ
ฮะ จ้า หนาอยู่บ่ ฮะ อะไร10 20 60 บาทครับ เราขวดน้อย60 บาท
เฮ้ยมาเอาเงินแล้วเหรอ โอ้โหที่ไหน ออกไป ผักกะลาคุณลูกผูกข้อตายคุณ ไอ้วิทย์ผูกข้อตาย
อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะ
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลุงเอก channel นำเด้อครับผม
สั่งอะไร